โอ้ถึงกับเฮกันทั้งประเทศเลยนะครับเพราะล่าสุดนักมวยเขมรอย่างทุนเทียล่าก็มีชื่อเป็นผู้ทรงอิทธิพล1ใน 30 ของเอเชียด้วยนะ ขนาดนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตเนี่ยยังต้องออกมาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับแถมมีการแซะไทยด้วยว่าไทยเนี่ยคงจะอิจฉาพวกเขาแน่ๆแต่หารู้ไหมว่าคนไทยเนี่ยก็มีติดกับเขาเหมือนกันนะจ๊ะก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัปเดตเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงน้าแบบนี้รบกวนยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะเล่าเรื่องราวของคนกัมพูเชียให้กับทุกๆคนฟังกันอีกแล้วแต่มันก็มีบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับคนไทยเหมือนกันนะครับโดยล่าสุดนะครับมันมีการเปิดเผยจากนิตยสาร Forbes ได้มีการประกาศผู้ทรงอิทธิพล 30 คนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่จะแบ่งออกเป็นแต่ละสาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในสาขาด้านกีฬาและการแสดงอายุต่ำกว่า 30 หรือว่ามากกว่า 30 หรือว่าจะเป็นสาขาผู้ทรงอิทธิพลเกี่ยวกับการลงทุนหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับศิลปะและอาหารคือหลักๆเนี่ยจะแบ่งออกเป็นยิบย่อยมากๆในแต่ละสาขานะครับแล้วก็จะมีผู้ทรงอิทธิพลประมาณสัก 30 คนหรืออาจจะเป็น1กลุ่มซึ่งก็นับเป็น1ชื่อประมาณว่าถ้าหากเป็นผู้ทรงอิทธิพลอยู่ในสายวงการบันเทิงและกีฬาอะไรแบบนี้เนี่ย1กลุ่มหรือว่า1วงก็จะนับเป็น1คนอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่งงกันนะเพียงแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าในการประกาศจากนิตยสารฟอร์บครั้งล่าสุดนี้นะครับมันดันมีรายชื่อของนักมวยกุนขแมร์โผล่มาอยู่ในลิสต์รายชื่อด้วยโดยอยู่ในหมวดความบันเทิงและกีฬาแล้วก็อายุต่ำกว่า 30 ปีแล้วก็จะอยู่ในโซนเอเชียเท่านั้นนั่นก็คือนักมวยกุนขแมร์ที่ชื่อว่าทูนเทล่าโดยปัจจุบันนี้นะครับเขาอายุ 27 ปีและน่าจะเป็นนักมวยกุนขแมร์ที่มีความโด่งดังมากที่สุดในประเทศกัมพูชาแล้วนะครับแต่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้จักเขาสักเท่าไหร่เพราะหลักๆก็จะชกอยู่ในแค่กัมพูชาเท่านั้นแต่ก่อนหน้านี้นะครับไอ้เจ้าทูนเทล่าเนี่ยเคยต่อยมวยไทยอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะแต่หลังจากที่ไทยกับกัมพูชามีข้อพิพาทกันนะครับทูนเทล่าเนี่ยก็ย้ายกลับไปต่อยกุนขแมร์แบบ 100% ไม่เดินทางกลับมาที่ไทยแม้แต่ครั้งเดียวแต่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อของเขามาบ้างเพราะว่าเขาเนี่ยก็คือนักมวยที่โปรโมเตอร์ในเขมรหลายต่อหลายคนพยายามที่จะเรียกร้องให้บัวขาวเนี่ยเดินทางไปชกกับนักมวยคนนี้ซะเหลือเกินอย่างที่บอกแหละพวกเขามั่นใจมากๆว่าจะสามารถเอาชนะบัวขาวได้จริงๆถ้าหากจะชนะมันก็ไม่แปลกนะครับเพิ่งจะอายุ 27แล้วพี่บัวขาวเนี่ยอายุ 40 กว่าแล้วนะครับถ้าหากอายุ 27 แล้วมาแพ้คนอายุ 47 เนี่ยก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วแล้วก็มีการส่งตัวแทนเข้ามาทาบทามพี่บัวขาวให้ไปชกที่นู่นหลายต่อหลายครั้งแต่ทุกๆ ครั้งพี่บัวขาวก็ตอบปฏิเสธไปทุกๆ ครั้งนะครับแถมมีการ ทวงเงินกลับไปด้วยนะครับว่าไอตอนที่ชกคราวที่แล้วตอนนู้นเนี่ยเงินยังให้ไม่ครบเลยขาดอยู่อีกตั้ง2ล้านเมื่อไหร่จะให้คืนสักทีซึ่งพอมีข่าวแบบนี้ออกไปเนี่ยโปรโมเตอร์กัมพูชาถึงกับเซ็งกันไปตามๆกันเลยนะครับแต่ในสายตาของแฟนมวยกุนขแมร์เนี่ยกลับกลายเป็นว่าพี่บัวขาวไม่กล้าเดินทางไปชกกับทูนเทล่าซะอย่างนั้นก็เข้าใจกันคนละประเด็นไปเลยนะครับเนี่ยแน่นอนหลังจากที่มันมีการประกาศจากทางฟอบออกมาแบบนี้ชาวกัมพูชาเนี่ยก็ออกมาเฮโลกระโดดโลดเต้นกันทั้งประเทศเลยนะครับไม่เว้นแม้แต่นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับและเพจของกัมพูชาหลายต่อหลายเพจก็ได้มีการเป่าประกาศเรื่องนี้ออกมาเป็น10 เพจ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มีคนเข้ามาแห่คอมเมนต์ปาเข้าไปหลายพันคนแล้วนะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่านอกจากที่จะมีการร่วมแสดงความยินดีกับทูนเทล่าบางคอมเมนต์ดันมีการแซะมาที่เราด้วยนะครับก็คือแซะมาที่ประเทศไทยเรานี่แหละว่า คนไทยเนี่ยจะต้องอิจฉาพวกเขาแน่นอนอะไรประมาณนี้ซึ่งนะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าการจัดอันดับของฟอบครั้งนี้เนี่ยมันมีชื่อของคนไทยติดเข้ามาหรือเปล่าก็เลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับก็ไปเจอว่ามีคนไทยเนี่ยติดเข้ามา1คนนะครับก็คืออยู่ในสาขาเดียวกันกับไอ้เจ้าทูนเทล่านั่นแหละ ซึ่งก็คือน้องไบร์ทวชิรวิทย์ ชีวอาลีนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าหากอ่านชื่อสกุลของน้องไบร์ทผิดหรือเปล่าก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยพอดีนะไม่ค่อยเก่งเรื่องดาราสักเท่าไหร่นะซึ่งน้องไบร์ทเนี่ยก็ติดมากับเขาด้วยเหมือนกันนะครับแต่นะก็ลองหาข้อมูลจากสื่อไทยหลายๆสื่อนะก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมสื่อไทยถึงไม่ทำข่าวนี้ออกมาเหมือนกับที่สื่อเขมรเขาเห่อเชิดชูพ่อทูนเทล่าของเขานะครับซึ่งก็คงจะไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะพวกเขาก็คงจะภาคภูมิใจว่าคนของเขาเนี่ยติดนิตยสารระดับโลกแต่สำหรับคนไทยอาจจะชินชาเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะก่อนหน้านี้คนไทยก็ติดกันเยอะแยะเต็มไปหมดแต่หลักๆก็จะเป็นปีก่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นพี่บัวขาวหรือว่าจะเป็นรถถังหรือว่าจะเป็นลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนด้วยซึ่งคนไทยเนี่ยติดแทบจะทุกปีรวมถึงปีล่าสุดนี้ด้วยนะแต่กัมพูชารู้สึกว่าจะมีปีนี้นี่แหละที่เพิ่งติดมานะครับ อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราจะพูดแบบเป็นกลางไม่มีทิฐิแต่อย่างใดนะก็คงจะต้องขอแสดงความดีๆกับคนกัมพูชาเขาด้วยกันละกันนะครับที่สุดท้ายก็มีคนกัมพูชาติดโผเข้ามาในการจัดอันดับครั้งล่าสุดนี้นะครับ แล้วที่คนเขมรบอกว่าคนไทยจะต้องอิจฉาพวกเขาเนี่ยน้าก็เป็นคนไทยนะครับน้าก็ไม่เห็นรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะไม่เห็นจะอิจฉาเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้ก็อยากจะให้พวกเขาเข้าใจเอาไว้บ้างนะครับแล้วก็มั่นใจเหมือนกันว่าทุกๆคนในช่องของน้าเนี่ยก็คงไม่มีใครอิจฉาไอ้เจ้าทูนเทล่าคนนี้หรอกแต่สิ่งที่น้าอยากจะบอกทุกๆคนก็คือมันน่าคิดเหมือนกันนะครับว่าการจัดอันดับครั้งนี้ของฟอบเนี่ยสาเหตุที่มันมีทุนเทล่าติดมาแบบนี้มันทำให้เราฉุดคิดถึงอะไรได้บ้างสิ่งที่น้าคิดได้อย่างแรกก็คือดูเหมือนกับว่าในตอนนี้กัมพูชาจะพยายามเต็มที่ที่จะประกาศให้ชาวโลกเนี่ยได้รู้ว่าพวกเขามีตัวตนอยู่ในแผนที่โลกใบนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้โลกใบนี้เนี่ยไม่เคยสนใจพวกเขาเลยนะและการมีชื่อของนักมวยติดมาถือเป็นก้าวแรกที่พวกเขาทำสำเร็จอันนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ และในฐานะที่น้าเป็นคนไทยเนี่ยน้าก็อยากจะให้คนไทยเราเนี่ยห้ามหยุดการพัฒนาโดยเด็ดขาด เพราะในตอนนี้กัมพูชาเขาเนี่ยมั่นใจมากๆว่าจะสามารถแซงไทยได้ในอนาคต รวมถึงเห็นเคลมว่าจะทำให้กัมพูชากลายเป็นมหาอำนาจของอาเซียน ซึ่งไทยเราตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีอะไรที่พัฒนาไปไกลกว่าพวกเขามากๆ แต่ถ้าหากเราดันหยุดอยู่กับที่และไม่ยอมพัฒนาอะไรอีกต่อไปเนี่ย สักวันหนึ่งสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับ อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ อันนี้นะก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยคิดถึงเรื่องนี้เอาไว้บ้าง ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาส่องความคิดเห็นของคนกัมพูชาบางส่วนกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่พวกเขารู้ว่าไอ้เจ้าทูนเทล่าของพวกเขาเนี่ยติด1ใน 30 ผู้ทรงอิทธิพลของเอเชียในสาขาความบันเทิงและกีฬาที่อายุต่ำกว่า 30 ปี พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าทูนเทล่าติดมาใน list แบบนี้มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการที่มีชื่อของทูนเทล่าติดเข้ามาใน list แบบนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ เพราะทูนเทล่าเขาไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรในประเทศ ซึ่งถ้าคนที่ติดรายชื่อมาเป็นคนร่ำรวยของเขมรก็จะมีข้อครหาว่าเราใช้เงินในการซื้อ ดีใจด้วยกับทูนเทล่าขอให้พยายามพัฒนาตัวเองต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในเวลานี้ทูนเทล่าคงจำเป็นจะต้องเพิ่มภาพลักษณ์ของตัวเองให้มันมากกว่านี้ และรักษาความดีที่ตัวเองมีให้อยู่เหมือนเดิม เพื่อที่จะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีกับทูนเทล่าด้วย แต่ไม่เข้าใจทำไมสำนักข่าวของเขมรถึงไม่แปลข้อความเป็นภาษาเขมรและเอามาลงทำไมถึงเอาข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษมาทั้งดุ้นอ่านไม่เข้าใจคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรที่จะส่งเสริมให้ทูนเทล่าออกไปสู่ต่างประเทศ ให้ชาวโลกได้รู้จักเขา เริ่มต้นด้วยการส่งเขาไปเรียนภาษาต่างประเทศ เพื่อที่จะให้เขาสื่อสารกับชาวต่างชาติได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้ยินข่าวนี้ ศิลปะการต่อสู้ของเขมรทรงพลังมากๆ บางทีคงถึงเวลาแล้วที่คนไทยจะต้องเงียบ เพราะในเวลานี้มันคือเวลาของทูนเทล่า ศิลปะของเขมรกำลังยิ่งใหญ่นี่คือข่าวใหญ่มากๆ โลกกำลังรู้จักกุนขแมร์คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารบกวนทูนเทล่ากรุณาอย่าย้อมผม อย่าทำอะไรที่แตกต่างจากสไตล์เขมร นี่คือศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมของเขมรวัฒนธรรมเขมร อย่าทำอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคิดอยู่แล้วว่าสักวันชาวต่างชาติจะต้องรู้จักเขา เราได้ยินชื่อของทูนเทล่าดังมากๆตั้งแต่ที่เขาชกที่ประเทศไทย แต่มีหลายๆอย่างที่เขาจะต้องปรับปรุง เขายังชกได้ไม่ดีเท่าที่ควร และมีหลายๆจังหวะที่หนีคู่ต่อสู้ ถ้าปรับปรุงตรงนี้ได้เขาจะกลายเป็นนักมวยที่หาคู่ต่อสู้ขึ้นมาชกได้ยาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอร่วมแสดงความยินดีกับทูนเทล่า ขอให้ทูนเทล่ารักษาความสามารถของตัวเองให้อยู่ในระดับนี้ต่อไป พยายามส่งเสริมศิลปะของเขมรให้ชาวต่างชาติรู้ เหมือนกับที่ปาเกียวและก็ไมค์ไทสันเคยทำได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นมีหลายคอมเมนต์บอกว่าคนไทยจะต้องเงียบเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยากจะบอกว่าในตลอด 27 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยพวกเขามีผู้ทรงอิทธิพลติดมาในโผแทบจะทุกๆปี หลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยคือคนเขมรแทบจะ 100% ก็ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับไอ้เจ้าทูนเทล่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกมีคอมเมนต์พูดถึงคนไทยหลายๆคอมเมนต์นะ คือหวังว่าคนไทยจะอิจฉาพวกเขานะครับ แต่นะก็ไม่ได้เอาคอมเมนต์พวกนั้นเนี่ยมาอ่านให้ฟัง เพราะนะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเลอะเทอะนะครับ ก็เลยสรุปง่ายๆ ประมาณนี้กันละกันว่ามีนะครับที่ชาวกัมพูชาบางคนเนี่ยเขาคิดว่าคนไทยไปอิจฉาพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมคนกัมพูชาเขาถึงชอบคิดว่าคนไทยเนี่ยไปอิจฉาพวกเขา แล้วก็ไปสนใจเรื่องราวของพวกเขานะครับ คือเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนั้นนะ น้าเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องของพวกเขาเหมือนกัน ซึ่งพอพูดมาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วทำไมช่องของน้าเนี่ยถึงได้ชอบเหลือเกินเอาข่าวของคนเขมรมาลงบ่อยนะครับ อยากจะบอกว่าในช่วงนี้คือน้าเนี่ยอยากจะให้คนไทยเราเนี่ยรู้ว่าคนเขมรเขาเป็นคนแบบไหน แล้วก็มีทัศนคติแบบไหนนะครับ เวลาที่พวกเขาทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนไทยอยู่ตลอดเวลา ก็เลยอยากให้คนไทยรู้ว่าในสายตาของพวกเขาเนี่ยเขามองเราเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระประมาณนี้ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ และสุดท้ายขอลากันเลยกันละกัน สวัสดีและสาวีดัดครับ